ดีชาว YouTube สวัสดีชาว Facebook ทุกท่านครับ คลิปวิดีโอคลิปนี้อยู่กับคนป่าเช่นเคยครับ ป่าที่บ่อเลี้ยงปลาครับไปเลี้ยงกุ้ง วันนี้ก็ได้นี่มาครับ ได้นี่มาเลยครับนี่ หอยครับ หอยยักษ์ครับ หอยขมยักษ์ครับ ซื้อมา5ตัวครับ นี่ครับ หอยขมยักษ์รัตนะครับ เดี๋ยวเราจะมาปล่อยในบ่อของเราเนี่ยนะครับ นี่ครับ1 2 3 4 5โอ้ พ่อพันธุ์แม่พันธุ์ราคานี่ค่อนข้างสูงมากเลยครับจะบอกให้5ตัวนี้ก็ รวมๆเกือบพันครับ เกือบ1,000 บาทครับ นี่ เดี๋ยวมารอลุ้นกับคนป่าครับ ในอนาคตว่ามันจะขยายพันธุ์ มากน้อยเพียงใดนะครับ หอยขมยักษ์รัตนวาปีครับ ได้มา5ตัวครับ พอเจ้าสัก10ตัวเลยครับ สู้ราคาไม่ได้ครับ ก็เลยว่าเอา5ตัวก่อน ลองเทสดูครับ ยังไงก็ฝากกด ไลค์กดติดตาม คนป่า Channel ด้วยนะครับ วันนี้คนป่า Channel พามา หาอยู่หากินครับ หากุ้งครับ หากุ้งไป เลี้ยงไปปล่อย ที่บ่อของเราครับ นี่มีไหมอุ้ยมีครับมี ไม่พลาดครับดงนี้ครับ ไม่พลาดครับไม่พลาด ตรงนี้ไม่พลาด ไม่พลาดครับไม่พลาด สะสมไปวันละนิดวันละน้อยครับ วันนี้ใส่ไว้2หลังครับ ไอ้ตัวนี้ลองเทสว่า ใส่ปลาหลดไม่รู้มันจะเข้าหรือเปล่าใส่ไปก็ไม่เข้า นี่ครับนี่อยู่ไกลครับไกล ใช้ไม้เขี่ย มีไหมมีไหม โอ้ยอันนี้ได้แม่พันธุ์สวยๆครับ อุ้ยหลังนี้ โอ้ยครับโอ้ยอยู่ โอ้วันนี้ดักสองหลังครับ นี่ได้กี่ตัวครับดูครับโอ้ยนี่สวยๆครับ นี่ครับสวยๆครับ โอ้ย สวยๆเลยสวยๆเลย ไปครับไปหนึ่ง โอ้ย สองสาม สองสามสี่ห้า โอ้ยได้เยอะอยู่ครับนี่ หกเจ็ดแปด เก้า โอ้นี่ก็สวยครับ ครับนี่ครับ นี่เป็นตัวผู้ครับ ผู้ไปครับไปเลย นี่ครับ บ่อของเราก็บ่อของเรายามเช้าๆหาดักกุ้งมาปล่อยบ่อครับ วันนี้สองหลัง ก็ได้เยอะอยู่ครับสองหลัง ไป โอเคครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตาม คนป่าชาแนลด้วยนะครับ เลี้ยงกุ้งเลี้ยงหอย ขมยักษ์รัตนะครับ ได้มา5 ตัวครับ ยักษ์จริงครับ โอ้นี่ครับ สวยครับสวยเลย ไปครับไป ขยายพันธุ์ในบ่อเราต่อ หลังนี้กุ้งล้วนๆครับกุ้งล้วนๆเลยหลังนี้ สวยๆด้วย อันนี้ตัวใหญ่ ไม่ยอมรวมกัน ใหญ่สวยๆเลยครับ สะสมไปครับวันละนิดวันละหน่อยครับ เดี๋ยวก็จะเพิ่มปริมาณไป เรื่อยๆไปเรื่อยๆ เราวางแผนเพื่ออนาคตครับ ทำวันนี้เพื่ออนาคต ข้างหน้าครับ นี่ครับนี่ครับสวย โอเค